อย่างเงี้ยสนุกครับถึงจะ ไม่ได้ก็สนุกนะ แต่ถ้าตีไปตีไปแล้วไม่กัดเลยนี่ว่า อย่างนั้นเซ็งครับ โอ้แดดครับ แดดออกแล้ว โอ้ร้อนครับแดดออกแล้ว ส่งท้ายก่อนกลับบ้านครับไม่ไหวครับแดดออกแล้ว จะเพิ่มสักแต้มหนึ่งไหม ขึ้นไปหามอเตอร์ไซค์แล้วครับ ไม่ไหวละ ร้อน ไม่มีปลากัดครับ ปลากัดครับเอ้าได้เฉย ส่งท้ายครับก่อนกลับบ้านได้เฉย แต้มที่เท่าไหร่ที่6แล้ว ครับ โอ้ตัวนี้ตัวสวยครับ อาจจะ2-3 ขีด ส่งท้ายครับได้เฉย กำลังเดินกลับไปหาโมไซค์ครับ ร้อนครับไม่ไหว สู้แดดไม่ไหวครับ แสบหน้าครับผม โอเคครับเพิ่มอีก1แต้ม ไม่แน่ใจว่าเป็นแต้ม5หรือแต้ม6นะ มันร้อนครับ ไม่ไหว กลับครับ พรุ่งนี้มันหยุดเข้าว่ากันไหม เพิ่มอีกหนึ่งครับตัวนี้สวยอยู่ โอ้ หลุดครับ โอ้ชอบสีดำๆเหรอ ด้านนี้ไม่ได้ตี โอ้ฟัง โอ้ส่งท้ายตัวง่ายครับ ไม่รู้หรอกครับว่ามีปลาไหม ตี สูงครับ พอจะกลับไปหาโมไซค์แล้ว โมไซค์จะอยู่หลัง กระต๊อบนะครับตรงที่มีผ้าสีส้มๆนะครับต้องเดินไปหาที่นู่น โมไซค์อยู่บนเนิน อีกสักแต้มไหม เผื่อปลามันมุด สไตล์นี่มุดโคลนแน่นอนครับแดดร้อน เพิ่มมาอีกหนึ่งครับ ไม่คิดว่าจะได้เนี่ย แค่อุตส่าห์ตีส่งท้ายกลับเฉยๆ ไปหามอไซค์ พรุ่งนี้หยุดงานว่ากันใหม่ โน่นนะมอไซค์ ไม่อยากจะรู้ว่าปลามัน ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วเหรอ ถ้าร้อนๆมันจะอยู่ยังไงอยากรู้เหมือนกันครับ เพราะว่าน้ำมันตื้น สงสัยมันจะมุดตามรอยรถไถแล้ว ไม่ใช่รถเกี่ยวหญ้า เกี่ยวข้าว ปลาขึ้น ไม้แทง เดี๋ยว เล่นแถวนี้สักหน่อยครับ สัมภาระ ปลาขึ้นมาถึงขนาดนี้เลย